ไหม ไม่มีอะไรที่มันมากไป กับคนที่เป็นหัวใจของฉันคนนี้ ก็อยากกลับตัวกลับใจอยาก
สวัสดีครับ
เป็นคนที่
มาแล้วนะครับผมวันนี้เนาะผมก็จะมาสอน solo เพลง กลับตัวกลับใจแล้วกันนะครับผม เริ่มกันเลยเพลงนี้นะครับ จูนต่ำกว่ามาตรฐานนะครับครึ่งเสียง เรามาดูลูกแรกแล้วกันนะครับผม สาย2แล้วกันนะครับตรงบริเวณบาร์ที่8ดูการสไลด์นะครับ ก็ตอนแรกไม่มีอะไรแล้วกันนะครับ สังเกตตรง ลักษณะการสไลด์นะครับ ก็คือจากโน้ต G ไปหาโน้ต A เป็นสไลด์แล้วก็ ให้เสียงมันหายแล้วกันนะครับไม่ได้ค้างเสียงนะครับ ถ้าค้างเสียงก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่นี่คือสไลด์แล้วก็ เสียงหายแล้วกันนะครับ สังเกตตรงบริเวณ โน้ต E นะครับผมสาย3มีการเบิ้ลโน้ตนะครับเมื่อกี้ของมือขวา สไลด์มาโน้ต C ต่อไปโน้ต E แล้วก็ดีดขึ้นหนึ่งทีช้าๆแล้วกันนะครับอีกรอบหนึ่ง ต่อไปก็ ด้านซ้ายตรงบริเวณโน้ต E ไปหาโน้ต F แล้วกันนะครับ แล้วก็ tapping เข้าไป tapping บริเวณ สาย2นะครับโน้ต B แล้วก็สไลด์เข้ามา สุดท้าย สังเกตตรง นิ้วชี้นะครับจะค้างโน้ต A ไว้ สาย3นะครับ ผมใช้ลักษณะ Hybrid Picking แล้วกันนะครับก็คือดีด จะผสมนะครับ ก็คือตรงปิกจะเล่นสาย3ส่วนนิ้วกลางจะเกี่ยวสาย2แล้วกันนะครับ ขอไปครับ ช้าๆแล้วกันนะครับอีกรอบแล้วกันนะครับ ครับผมก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับเอาไปฝึกดูแล้วกันนะครับ
รอฉันคนนี้ อยากดีพอให้สมที่เธอนั้นโน้มตัวลงมา
สวัสดีครับ มาต่อกันเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับ solo เพลงกลับตัวกลับใจนะครับ solo สุดท้ายก่อนจะเข้าฮุกสุดท้ายแล้วก็จบเพลงแล้วกันนะครับมาดูกันว่า มีลักษณะการเล่นยังไงแล้วกันนะครับผม ก็คือจะใช้ สาย1กับสาย2แล้วกันนะครับ ตรงบริเวณ บาร์ที่17แล้วกันนะครับผม สาย1สาย2แล้วกันนะครับ เป็นแบบคู่เสียงเนาะ แล้วก็สไลด์ไป สไลด์ ตรงสาย2แล้วกันนะครับผม โน้ต E สไลด์ไปหาโน้ต G แล้วก็เล่น โน้ต C สาย1ต่อเลย เป็นการสไลด์แล้วกันนะครับ แล้วก็สไลด์ออก แล้วก็เข้าอีกทีช้าๆแล้วกันนะครับ สาย2สาย1สาย2สไลด์ออก สไลด์เข้า เป็น lick ที่ต่อกันเลยแล้วกันนะครับผม solo นี้ แล้วก็สุดท้าย ก็คือ ไล่สเกลไปแล้วกันนะครับ เป็นเลกาโต้แล้วกันนะครับผม ก็คือ ดีด ดีด ช้าๆแล้วกันนะครับเริ่มแรกเลย ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ลองไปฝึกดูแล้วกันนะครับผมไม่ยากครับ
อยากดีพอให้สมที่เธอนั้นโน้มตัวลงมาอยู่ข้างฉัน